เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธีรดาบันดาล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งโรงเรียนแม่ลานวิทยา ชุมชนบ้านโคกพันตันเป็นชุมชนที่สะอาด และปลอดภัยจากการทะเลาะวิวาทและยาเสพติด ชาวบ้านทุกคนนิสัยดีและเป็นกันเอง และมีบางส่วนที่อยากให้หน่วยงานหรือผู้ใหญ่บ้านเข้ามาปรับปรุงแก้ไขค่ะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ
พื้นที่ส่วนนี้เป็นพื้นที่อันตรายอีกส่วนหนึ่งของหมู่บ้าน เนื่องจากมีถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ พื้นที่ส่วนนี้มีหญ้าและกิ่งไม้ออกมาข้างถนนบริเวณทางโค้ง พื้นที่ส่วนนี้เป็นบริเวณทางโค้งควรติดตั้งไฟ